สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots ช่องของการอ่านไพ่เพิ่มพลังบวก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจ ไปสู่การสร้างสรรค์ชีวิตในแบบของคุณได้อย่างอิสระ มีความสุขและพบกับความสำเร็จนะคะ ขอขอบคุณการคอมเมนต์ การกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของ Aunty นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของ Aunty มากๆเลย ที่จะได้ทำคลิปดีๆให้กับพวกคุณต่อไปนะคะ ทุกคอมเมนต์ Aunty อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ วันนี้อยากจะทำหัวข้อว่า ความโชคดีของคนที่เกิดวันจันทร์ คืออะไร เราจะมาดูกันนะคะว่าความโชคดีของคนที่เกิดวันจันทร์คืออะไร ก่อนอื่น จะขอดูพลังงานตัวตนของพวกคุณกันก่อนนะคะ ว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปพบไปเจอเหตุการณ์อะไรกันมาก่อนหน้านี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านโดยพลังงานรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรง ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ให้คุณเลือกรับแต่พลังงานบวกไปนะคะ มาค่ะ ห้าใบแรก จะขอดูพลังงานตัวตนของพวกคุณกันก่อนนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของพวกคุณนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ไปพบไปเจอเหตุการณ์อะไรกันมาบ้างนะ มาค่ะ ห้าใบแรก The World อืม พลังงานดีจริงๆ ใบที่สองคืออะไรคะ เด็กเหรียญค่ะ ใบที่สาม เก้าถ้วย พลังงานเยี่ยมมากเลยค่ะ พลังงานเยี่ยมจริงๆ Temperance และไพ่ใต้สำรับคือ แปดไม้เท้าค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่สามารถจะเข้ากับสถานการณ์ได้ทุกสถานการณ์ แก้ไขได้ทุกอย่างไม่ว่าปัญหาจะมีอะไรเข้ามาก็ตาม เป็นคนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงปรับสมดุลในเรื่องของงาน ทำให้มีความสุขค่ะ ด้วยไพ่เก้าถ้วย จากที่คุณปรับสมดุลงานคุณพัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกมั่นใจเห็นไหมคะ มั่นใจในตัวเองมากๆ คุณเก่งมาก และคุณก็มีความสุขกับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ และคุณก็ยังจะมีความคิดไอเดียใหม่ๆ ที่จะต่อยอดให้กับงานการของคุณ หรือธุรกิจของคุณ คุณกำลังคิดค่ะ คุณกำลังคิด อันนี้สอดคล้องกันมากเลย ระหว่าง The World กับ Temperance นั่นคือการที่คุณได้เปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง จบบางสิ่งบางอย่าง และเดินหน้าสู้ต่อกับเรื่องใหม่ๆ ที่มีพลังแรงกล้ามาก และมุ่งมั่นมากที่จะทำ พลังงานดีเยี่ยมเลยค่ะ พยายามพลังงานแบบฮึกเหิมเลย ฮึกเหิมมากๆ คนเก่ง คนเก่ง เก่งมากๆ มากด้วยความสามารถ มากด้วยประสบการณ์ และเป็นคนที่ใจดี ใครๆ ใครๆ อยากจะเข้าใกล้ เพราะความใจดีของคุณ ความน่ารักของคุณ คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนที่เข้ามาใกล้ชิดคุณ คุณดูแลทุกคนดีๆ มากๆเลยค่ะ คนวันจันทร์นะคะ นี่คือพลังงานของคนวันจันทร์นะ แล้วเรามาดูกันว่า ความโชคดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณคะ ความโชคดีของคนวันจันทร์คืออะไร มาค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ คนวันจันทร์จะมีความโชคดีอะไรคะ น่ารักมากๆเลย เป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์ ใครๆก็อยากใกล้ชิดด้วย น่ารักมากๆ มีเสน่ห์ คนเก่ง มาค่ะ มาดูซิ ความโชคดีของคุณคืออะไร ใบที่หนึ่ง ว้าว สี่ไม้เท้า โอ้โห เยี่ยมมากๆเลย ไม่รู้จะพูดอย่างไร มาดูต่อนะ ต่อด้วยห้าไม้เท้า โอเค เปิดให้หมดก่อนนะคะ ต่อด้วย โอ้ เก้าเหรียญ มาเลย มาด้วยเงินและ เงินมาแล้ว เงินมาแล้ว ความโชคดีเงินมาแล้ว ต่อไปคืออะไรคะ ความรัก ความรักก็ตามมา ไพ่ใต้สำรับคือ The Hermit ผู้รู้ ผู้รู้ทุกเรื่อง ผู้เข้าใจธรรมชาติ ผู้เข้าใจทุกสถานการณ์ เข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และไม่หยุดพัฒนา ความโชคดีของคุณนะคะ คือ คุณเป็นผู้รู้ค่ะ ผู้รู้ ผู้เก่งกาจ เพราะฉะนั้น ความโชคดีของคุณจึงนำพาเรื่องงาน ให้ประสบความสำเร็จ มุ่งสู่ ความมั่งคั่ง แม้ว่าในการทำงานของคุณอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆ จากไพ่ห้าไม้เท้า เป็นแค่อุปสรรคของความเห็นต่าง ความคิดต่าง แต่ไม่ได้มีผลอะไรกับการสร้างความก้าวหน้าของคุณค่ะ เพราะไพ่สี่ไม้เท้า บอกคุณว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงาน เรื่องความรัก บางคนบางท่านที่เป็นโสดอยู่ ก็กำลังจะมีคนเดินเข้ามาในชีวิตนะคะ จะได้พบคู่ที่สัมพันธ์กัน ที่มีบุญสัมพันธ์กัน และคู่ของคุณก็จะมีความมั่งคั่ง พรั่งพร้อม อุดมสมบูรณ์มากๆเลย คุณจะได้พบคู่ที่คุณสามารถจะจับมือกับเขา และก้าวเดินต่อไปสร้างฝันของคุณสองคนได้ ดีมากๆเลยค่ะ การเป็นผู้รู้ของคุณ คุณไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองค่ะ ด้วยไพ่แปดไม้เท้า คุณไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาตัวเองเลย เพราะฉะนั้น สอดคล้องกับการที่คุณจะได้เป็นผู้รู้ผู้เก่งกาจผู้มีความสามารถ ผู้รอบรู้ในทุกๆด้าน เยี่ยมมากเลยค่ะ ความโชคดีของคุณ การงาน การเงิน และความรัก ในช่วง หนึ่งเดือนนี้นะคะ มีความสุขค่ะ เรามาให้ไพ่พันตาแนะนำคุณเพิ่มนะคะ มีอะไรจะแนะนำคุณอีกไหม สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ มาค่ะ ให้ไพ่พันตาแนะนำเพิ่มนะคะ อุ๊ย อุ๊ย ไพ่ปลิว ไพ่ปลิว มาค่ะ ดูซิไพ่พันตาอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์คะ มีเรื่องในเรื่องงานมีเรื่องขัดใจนิดๆนึงนะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ คุณผ่านได้ ความคิดเห็นต่างนิดๆหน่อยๆในเรื่องการทำงานซึ่งเป็นเรื่องของปกตินะคะ จากไพ่ห้าไม้เท้าเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ละคนย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป แต่ในที่สุดแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะร่วมมือร่วมใจทำงานไปด้วยกันค่ะ มาดูค่ะ ใบแรก Adventure คุณพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางบนเส้นทางใหม่ เห็นไหมคะ สอดคล้องกับ The World ไพ่พลังงานตัวตนของคุณค่ะ คุณพร้อมแล้ว จากการที่คุณเปลี่ยนแปลงมาจากพลังงานตัวตนของคุณเปลี่ยนแปลงไปสู่คนใหม่ คุณพร้อมที่จะเดินทางแล้วค่ะ แล้วยังไงต่อคะ เดินทางเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ เดินทางต่อเพื่อเก็บเงินค่ะ เห็นไหม ก็สอดคล้องกัน คุณจะได้ดูผลผลิตที่คุณได้ลงมือทำจากการที่คุณเดินทางครั้งนี้ แล้วยังไงต่อคะ แล้วยังไงต่อคะ อ๋อ ขึ้นมาว่า memory ความทรงจำ แล้วยังไงคะ ความทรงจำคือ คืออะไรคะ คืออะไรคะ คืออะไรครับ ความทรงจำก็คือฝันดีค่ะ คุณจะนอนหลับฝันดีมากๆ เพราะคุณเป็นคนใหม่แล้วจากการที่เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง จาก Temperance เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง เป็นคนใหม่ พร้อมก้าวเดิน เพื่อจะเก็บเกี่ยวผลตอบแทนผลผลิตในสิ่งที่คุณกระทำนะคะ ความทรงจำอันหวานชื่นของคุณก็จะทำให้คุณนอนหลับฝันดีค่ะ โชคดีนะคะ คนวันจันทร์แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ ยิ้มให้กับทุกๆวันนะคะ Aunty เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ